ครับ ข้าวของตั๊กแตนครับ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว นี่ก็เกาหลายเติบครับ กำลังจะเริ่มลอกคราบรอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ก็ เพิ่นก็จะแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้ก็จะเป็นตัวสีเท่าๆนี้หน่อยนะครับ ตัวเมียก็จะตัวสีเข้มๆขาเอ้สีเข้มตัวใหญ่นะครับ ตัวผู้จะตัวน้อยๆกว่านะครับ มันก็ เริ่มเริ่มแบ่ง ท่านหลายๆนะครับเริ่มแบ่งท่านหลายๆ แบ่งไปส่วนหนึ่งนะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากที่เอามาตัวน้อยๆนะครับ เอามา ยังอยู่ในไข่เป็นไข่อยู่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งเบิ่งไข่เป็นเป็นลักษณะได้ไดครับเป็นแนวนี้ครับ เบิ่งนะ <coughs> นี่นะครับไข่ บางคนจะเป็นแนวนี้ เป็นคือแผง เอาใส่เอ้ย นะครับ แต่มันออกมาหมดแล้ว บ่มีแล้ว ออกมาก็จะเป็นตัวเด้ง น้อยๆสีดำๆนะครับน้อยๆดำๆน้อยก็ขี่เล็บอีกครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์ หรือสิบห้าวันประมาณสิบห้ามื้อนะครับ ช่วงนี้ให้ใบกล้วยไปก่อนนะครับ ใบกล้วยสลับกับหญ้าครับ ช่วงช่วงสลับให้เพื่อนนี้เพื่อนก็จะกินหลายขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนรสชาติ <laughs> คิดว่ามันเปลี่ยนรสชาติแหละครับ นี่เลย <coughs> ตั๊กแตนปาทังก้า โมจีน โมจีน สายพันธุ์เพิ่น รอกงมากกว่านะครับ